สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว มณีรัตน์ พุ่มพวง รหัสนักศึกษา หกเจ็ดสองหนึ่งหนึ่งสองหกศูนย์สามเจ็ด ค่ะ นักศึกษาสาขาวิชาสังคมศึกษา วันนี้จะมานำเสนอเรื่องการทิ้งเหตุผลค่ะ หัวข้อในวันนี้การทิ้งเหตุผลโดยการเอาอำนาจเข้าข่มค่ะ สามารถรับชมวิดีโอตัวอย่างได้เลยค่ะ
คุณผู้ชมสาวร้องพระเอกคุกคาม
ค่ะ
อ้อ
บุกบ้านขู่เหล็กฟาดรถ
เออ
คุณผู้ชมครับผู้หญิงคนนี้เนี่ยออกมาร้องเรียนบอกว่าถูกพระเอกช่องดังคุกคามคุกคามยังไงคุกคามข่มขู่หลังจากไปช่วยห้ามเหตุทะเลาะวิวาท
อืม
มีพฤติกรรมรุนแรงนะครับแล้วใช้ท่อนเหล็กเนี่ยฟาดรถของเธอ
โอ้โฮ
ยังไม่หมด ล่าสุดคุณผู้ชมฮะยังโทรมา
ค่ะ
แหม่ ลองฟังดูครับ ได้รับการร้องเรียนจากผู้หญิงคนหนึ่งที่ถูกพระเอกช่องดังข่มขู่คุกคามโดยในคลิปจากกล้องวงจรปิดเป็นเหตุการณ์ช่วงประมาณตีหนึ่งครึ่งของยี่สิบสามตุลาคมย้อนไปนานเหมือนกันนะ
อืม
พระเอกคนดังกล่าวนะครับขับรถมาจอดแล้วบังคับให้เธอลงไปคุยด้วย จากนั้นพระเอกก็โวยวายอะไรที่จับใจความไม่ได้เพราะว่าเขาอยู่ในสภาพเมาครับ เธอเล่าย้อนไปถึงต้นเรื่องบอกว่าพระเอกคนนี้นะฮะ คือก่อนที่จะมาบ้านเธอเนี่ยไปทะเลาะกับผู้หญิงอีกคนมาก่อนแล้ว แล้วก็บุกรุกไปหาผู้หญิงคนนั้นแต่เธอเนี่ยห้ามไว้ จนถูกพระเอกเนี่ยเอาเหล็กมาฟาดรถของเธอ จากนั้นพระเอกก็ขับรถมาหาเธอที่บ้านที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยหน้าบ้านเนี่ยแล้วข่มขู่ว่าจะทำลายชื่อเสียงพร้อมทั้งจะทำให้เธออับอาย ต่อมาสิบหกพฤศจิกายนเวลาตีสามคุณผู้ชมครับพระเอกคนนี้ก็โทรมาโวยวายอย่างเสียงที่คุณผู้ชมได้ยินไปเมื่อสักครู่ บอกจะบุกมาที่บ้านอีกโดยพูดว่ามึงกับกูได้เจอกันแน่
อืม
ทำให้เธอยิ่งเป็นห่วงความปลอดภัยของตัวเองนะครับ
ได้รับการร้องเรียนจากสาวคนหนึ่งที่ถูกพระเอกช่องดังคุกคามข่มขู่ จนตอนนี้ห่วงความปลอดภัยของตนเอง จากเหตุการณ์นี้เป็นการที่พระเอกช่องดังใช้อำนาจเข้าข่มขู่ เป็นการใช้ความดังของตัวเองข่มขู่ว่าจะทำลายชื่อเสียงและจะทำให้อับอาย และพระเอกคนนี้มีพฤติกรรมรุนแรง มีการใช้ท่อนเหล็กทำลายรถยนต์ของผู้เสียหาย เป็นการทำให้อีกฝ่ายกลัว ข่มขู่ด้วยคำพูดที่รุนแรง และมีการใช้กำลังทำให้ผู้อื่นกลัวเกิดความระแวง หัวข้อต่อไปค่ะ การอ้างสิ่งที่มีคุณวิเศษ
สวัสดีค่ะลิซ่าค่ะลิซ่ารู้สึกดีใจมากๆนะคะ ที่ได้มาเป็น brand ambassador ของ Dentiste ค่ะ วันนี้ลิซ่าจะมาแนะนำนะคะ ยาสีฟันที่ลิซ่าชื่นชอบที่สุดค่ะ ก็คือ Dentiste Max นะคะ ยาสีฟันที่ไม่ต้องใช้น้ำ นวัตกรรมครั้งแรกของโลกนะคะ ช่วยให้ยิ้มมั่นใจได้ทุกที่ทุกเวลาค่ะ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ Dentiste แล้วก็ลิซ่าด้วยนะคะ บ๊ายบาย คุณชอบรอยยิ้มแบบไหนของหนูคะ สำหรับทุกรอยยิ้มต้องมั่นใจได้เต็มร้อย เมื่อก่อนรู้สึกว่าใช้ยาสีฟันอะไรก็ได้ แต่ตอนนี้ลิซ่าเลือก Dentiste Max แปรงแห้งเคลือบฟัน ยาสีฟันรูปแบบใหม่ ไม่ต้องใช้น้ำ
ครั้งแรกกับนวัตกรรมจากเดนทิสเต้ที่จะเคลือบผิวฟันของคุณด้วยแม็กซ์ฟลูออไรด์โดยไม่ต้องใช้น้ำ
ฟันลิซ่าขาว ยิ้มสวยมั่นใจทุกที่ทุกเวลา เปลี่ยนมาใช้ Dentiste Max กับลิซ่ากันนะคะ Dentiste
คุณวิเศษ ของนี้มีแนวโน้มที่ทำให้เราอาจซื้อได้ สิ่งที่มีคุณวิเศษ ผู้ที่มีชื่อเสียงคนดังในวงการ ลิซ่าเป็นผู้ที่มีชื่อเสียงระดับโลก เป็นที่รู้จักของทุกคน เมื่อนำมาเป็นพรีเซนเตอร์ จึงมีคนให้ความสนใจเป็นอย่างมาก เป็นการเอาดาราที่มีชื่อเสียงมารีวิวสินค้า เพื่อให้เกิดความน่าเชื่อถือ เป็นการทำการตลาด แต่เราไม่รู้เลยว่าเมื่อใช้ยาสีฟันนี้แล้ว เราจะไม่ฟันผุแบบในโฆษณาได้หรือเปล่า มีอะไรมายืนยันว่ามันจะใช้ดี และเป็นไปตามคำพูดที่ในโฆษณาพูดไว้ ซึ่งลิซ่ามีอิทธิพล ทำอะไรใช้อะไรก็มีแต่คนจดจำ คนทำตาม คนซื้อตาม ถ้าลิซ่าได้เป็นพรีเซนเตอร์ คนก็จะเข้าถึงได้ง่าย การใช้ดาราเป็นพรีเซนเตอร์ สามารถช่วยยอดขายและสร้างแบรนด์ได้ดี เป็นที่รู้จักของคนทั่วโลก สามารถมีผลกับสินค้าได้เป็นอย่างดี จากตัวอย่างนี้ ลิซ่าเป็นผู้ที่มีชื่อเสียงระดับโลก สินค้านี้จึงเกิดความน่าเชื่อถือ และเข้าถึงได้ง่าย ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ